สวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ วันนี้นะคะแรนดอมให้กับทุกคนฟังนะคะ หัวข้อที่จะทำก็คือส่องความรู้สึก ของคนงี่เง่าในตอนนี้ ส่องความรู้สึกของคนงี่เง่าในตอนนี้ เป็นการแรนดอมเล่าเรื่องไพ่นะคะ ทุกคนใช้วิจารณญาณนะคะ ในการรับชมรับฟัง ดูได้ทั้งคนที่เกิดทั้ง เจ็ด วันและ สิบสอง ราศีค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมที่อยู่ในประเทศไทย ทวีปเอเชียยุโรปทุกท่านนะคะ ที่มีใจรักการดูดวงดูแรนดอมดู pick a card นะคะ วันนี้เรามาส่องความรู้สึกของคนงี่เง่าในตอนนี้กันค่ะนะคะ ว่าเป็นเช่นไรนะคะ การแรนดอมนะคะ ดูได้ทั้งคนที่เกิดทั้ง เจ็ด วันและ สิบสอง ราศีค่ะนะคะ ตรงหรือไม่ตรงใจใครก็ได้ อย่าซีเรียส อย่าตึงเครียด บอกแล้วนะคะว่าใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ การแรนดอมมันก็จะเป็นภาพรวมนะคะ ระหว่างคนกับเขานะ ยิ้มนะคะ รับพลังงานดีๆ รับพลังงานบวกนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนดูเก่าและคนดูใหม่ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยค่ะ ส่องความรู้สึกของคนงี่เง่าอ่ะ ในตอนนี้ว่าเป็นอย่างไร เรามาดูกัน <laughs> เรามาดูกันซิว่าคน คนที่กำลังงี่เง่าอยู่หรือว่าคนที่กำลังเหมือนแบบเอาแต่ใจอ่ะเป็นยังไง อืม นั่นแหละ ดาบขึ้นแหละทุกคน อารมณ์ ปัญหา อุปสรรค เห็นไหม เห็นดาบขึ้นไหม อันนี้เป็นไพ่อุปสรรคค่ะ นะคะ เหมือนตัวเขาช่วงเนี้ยเจอปัญหา นะคะ ณ เวลาเนี้ยเขาเจอปัญหาหลายอย่างมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องครอบครัว และเรื่องภายในบ้านเขายุ่งเหยิงพัวพันไปหมด งานก็ต้องเดินทางไหม หรือทำงานไม่อยู่กับที่อ่ะ อ่า ไม่อยู่กับที่ เดินทางไปยังสถานที่ใดสถานที่หนึ่ง ซึ่งตอนนี้เขากับคุณอ่ะ ไม่ได้อยู่ด้วยกันหรอก มีเรื่องของแหงกัน แล้วก็พ่อแง่ไม่งอนกัน ใช่หรือไม่ <laughs> เหมือนตัวเขาเองน่ะ มีความคิดใช่ไหม คนเนี้ยจะเป็นคนที่อารมณ์ร้อน พูดเก่งมากๆนะคะ เพราะเขาเหมือนเขาเป็นนักพูด นักปราศัย หรือคำพูดของเขาอะแก้ไขปัญหาหรืออุปสรรค เป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับการพูด การเจรจา การสานสัมพันธ์นะคะ เดินทางต่างประเทศ เดินทางท่องเที่ยว หรือแม้กระทั่งต่างจังหวัดสัมมนาประชุม นี่คือตัวเขานะคะ อ่า นี่คือตัวเขา อ่า ตัวเขาตอนนี้เขามีความคิดหลายอย่างมากๆ จากที่เห็นนะ มีความคิดหลายอย่าง เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีโมเมนต์ที่ เป็นคนเก่งคนหนึ่งอะค่ะ คนเก่งคนหนึ่งแล้วเป็นคนที่มีน้ำใจ กับคนรอบข้าง เออ กับคนใกล้ชิดหรือคนใกล้ตัว แต่เป็นคนพูดตรงไม่มีอะไร พูดตรงปากจัด เอาแต่ใจ งี่เง่าขี้งอนคนเนี้ยนะ ผสมลง แล้วเหมือนตอนเนี้ยเขากำลัง เอ่อ เจ็ดดาบใช่ไหม ก็เป็นกำลังแบกรับปัญหาหรืออุปสรรคอยู่ ต้องใช้สมาธิ มากๆเลย นะคะ ต้องใช้สมาธิ ต้องใช้สติหรือใช้ปัญญาในการทำงานหรือการดำเนินงานมากๆ เพราะตัวเขาเนี่ย ค่อนข้างที่จะเหมือน อ่า มีอะไรที่ต้อง คอยเคลียร์ใช่ไหม คอยเคลียร์ คอยพูด อ่า คอยเจรจา แชร์ความรู้สึกในใจหรือปัญหาที่มีค่อยๆเป็นค่อยๆไป ตัวเขาต้องเป็นคนที่คิดเยอะมากๆนะคะ การที่เขาเป็นคนคิดเยอะ คิดวิเคราะห์ หรือ คิดไม่ตกเนี่ย เขาจะเป็นคนที่มีปัญหาอุปสรรคต่อความรู้สึก หรืออุปสรรคของเขาก็คืออารมณ์ นะคะ อารมณ์เป็นคนที่อารมณ์ร้อนนะคะ แต่ไม่มีอะไร คนที่รู้ใจเขาก็คือคุณนี่แหละค่ะ เขาค่อนข้างไม่มีอะไรหรอก แต่ว่า คุณก็ค่อนข้างเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะรู้ใจเขามากๆนะ เออ รู้ใจ เข้าใจ ใน part หรือบทบาทหน้าที่ที่เขาเป็น นะคะ เข้าใจ เรียนรู้ หรือ part ที่มันเป็นอยู่นะช่วงตอนเนี้ยมันเป็น มันเป็นเหมือนแบบ อารมณ์ใช่ไหม อารมณ์ของคนที่ กำลังรอคอย กำลังต้องการ กำลังพบเจอ หรือสิ่งบางสิ่งที่ มัน มันควรจะเป็นนะ อ่า เนี่ย มันเป็นอารมณ์นี้ เห็นไหม เนี่ย คือตัวเขาจริงๆอ่ะ เขาก็มีนิสัยแบบน่ารักนะ เอาจริงๆอ่ะ เพจ นะคะ เด็ก ถือ ไม้เท้า ซึ่งเขาเนี่ยเป็นคนที่ทำงานนะคะ ตั้งแต่วัยเยาว์อ่ะ เออ เป็นคนที่ทำงานเก่งตั้งแต่วัยเยาว์ ช่วยคุณพ่อคุณแม่ ช่วยคนในบ้านดูแล นะคะ หลายๆสิ่งหลายๆอย่าง ซึ่งตัวเขาก็เหมือนแบบเผชิญ <laughs> เผชิญ เผชิญ เออ เผชิญสิ่งที่ เหมือนมีความเหนื่อยอ่ะ โอ้ ความเหนื่อยมาตั้งแต่วัยเยาว์ โอ้ ตัวเขาเป็นคนที่เหนื่อยนะ แล้วก็มีอุปสรรค มีปัญหาหลายๆอย่างกับตัวเองมากๆ ซึ่งอุปสรรคกับปัญหากับตัวเองเนี่ย มีหลายสิ่งหลายอย่างมากที่พูดและบอก กับใครไม่ได้ เพราะมี มีความในใจใช่ไหม เออ หรือมีบางสิ่งเนี่ยที่มันอยู่ในใจเบื้องลึกเยอะๆมากๆเลย เขาเป็นคนที่ เก็บความรู้สึกเก่ง มากๆ แล้วก็ ไอ้สิ่งที่มันอยู่ในใจเขาอะ เขาก็รู้สึกว่าตัวเขา อยากที่จะพูด อยากที่จะเคลียร์หรืออธิบาย บางทีมันไม่ได้มีโอกาสอะ คุณคะ ไม่ได้มีโอกาสที่จะอธิบายให้ใครได้รับทราบหรือใครได้รับรู้ เพราะตัวเขาเองก็ เป็นคนที่ ที่ถามว่าเก่งไหม เก่งนั่นแหละค่ะ แต่ เขาจะเอาแต่ใจกับคุณอะนะคะ คนคนนี้ คนคนนี้นะ ในความสัมพันธ์ลึกๆกับเขาอะ เขากับคุณเนี่ยยังไม่ได้เปิดเผยหรือชัดเจนให้ใครได้รับทราบหรือให้ใครได้รับรู้หรอก แต่ ให้รู้ไว้เลยว่าตัวเขาอะ ต้องการ อยากคุยอยากพบ อยากเจอคุณ หรือ งี่เง่าได้กับคุณคนเดียว แล้วคนที่จะเอาเขาอยู่ก็คือตัวคุณ เขาจะไม่ค่อยได้ยอมใครนะคะ เขาจะยอมคุณเพียงแค่คนเดียว เขาจะยอมคุณเพียงแค่คนเดียว แล้วเขาก็จะไม่ยอมใคร เขาจะ คุณจะคิดว่าคุณน่ะเป็นคนที่เข้าใจเขาที่สุด แล้วคุณก็คือคนที่เขา ต้องการมากที่สุด นะคะ ความรู้สึก ความสัมพันธ์ หรือสิ่งที่มันอยู่ในใจอ่ะ เขารู้สึกว่าตัวเขาอ่ะ มีความสุข แฮปปี้ หรือ อะไรก็แล้วแต่ หรืออะไรก็ตามตรงเนี้ย เขารู้สึกว่าเขาแฮปปี้มากๆ มีบางสิ่งบางอย่าง ที่เขาถูกใจคุณนะคะ คุณคือคนที่เขา รู้สึกว่าเขาอะอยากจะใช้ชีวิตร่วมด้วย ส่องความรู้สึกของคนงี่เง่าตรงนี้ก็คือเหมือนงอนคุณอยู่เนาะ เหมือนคุณน่ะไม่ทักไม่ทายหรือทำอะไรไม่ถูกใจ เขาแต่ไม่พูดนะ ก็จะมีแบบตึ้งในข้อความหรือประชดประชัน คนคนนี้อยู่แดนไกล ซึ่งเขาเป็นคนพูดตรงแน่นอน แล้วมาเจอคนที่ตรงกว่า แล้วคุณก็เป็นคนขี้กวน ขี้แกล้ง ยียวนอยู่แล้วด้วย <laughs> นะคะ คุณเป็นคนขี้แกล้ง อ่า เป็นคนยียวน เป็นคนที่ คือเอาง่ายๆ คุณก็เข้าใจใน part หรือบทบาทที่เป็น ที่เขาเป็นอะนะคะ คุณเข้าใจ ว่าจริงๆแล้วอะ เขาเป็นยังไง คุณเป็นยังไง แล้วก็ธรรมชาติของความรู้สึกระหว่างตัวคุณกับตัวเขาอะ เขาก็สัมผัสได้ว่า คุณก็เป็นคนคนหนึ่งที่ ที่เข้าใจเขาที่สุด นะคะ แต่คุณก็เป็นคนขี้วีนเหมือนกัน <laughs> เขาไม่เคยกลัวใครนะ เขากลัวคุณ เออ คนคนนี้นะ จะมีมาดนักธุรกิจฟอร์มเยอะ แต่ว่าก็ต้องให้เขานะ เพราะว่าเขาอยู่กับสังคมที่มันต้องมีการแข่งขันหรือ สังคมที่มีความเร่งรีบใช่ไหม เออ นะ เนี่ย แต่ใจเขาอะก็ลิกซิกนะ เหมือนลิกซิกก็คือ เป็นภาษาวัยรุ่นก็คือ ต้องการ อ่า มีความต้องการหรืออยากคุยกับคุณมากๆ เขาเข้าใจนะ ว่าความรู้สึกที่มันเป็นแบบนี้มันเป็นยังไง แล้วเขาก็รู้ว่า ใครรักเขาไม่รักเขาหรือเข้าใจเขาไม่เข้าใจเขา นะคะ เขา เป็นคนที่ ไม่ได้เข้าถึงยากนะคะ เขาเป็นคนที่เข้าถึงง่าย แต่ไอ้การที่เขาจะเข้าถึงง่ายเนี่ย มันก็มีหลายบทบาทหลายเวอร์ชั่นของตัวเขา ซึ่งบางทีตัวเขาเองก็เป็นคนที่ ค่อนข้างที่จะเหมือนแบบปิดเงียบปิดงันความรู้สึก ซึ่งแน่นอนค่ะ ไอ้การที่เขาจะแสดงออกความรักต่อหน้าสาธารณชนเนี่ย มันยากอยู่แล้วใช่ไหม นะคะ มันยากมาก เพราะว่าตัวเขาเองก็เป็นคนที่ มีคุณค่าของตัวเอง แล้วก็ บางทีมันเป็นความรักที่ไม่ได้เปิดเผย อยู่ในกลุ่มแก๊งเดียวกันเนี่ย คนเคยเจอ คนเคยคุย หรือเป็นคนที่ อยู่กันปัจจุบันเนี่ย ง้องแง้งกันอยู่ตลอดเนี่ย อยู่กันสองคนเนี่ย <laughs> แต่ก็มีใจรักนะ ดาบก็คืออุปสรรคนะคะ ปัญหา นะคะ ธาตุลม กุมเมถุนตุล เมษ สิงห์ธนู พฤษภกันมังกรนะคะ แล้วก็มีนกรกฎพิจิก สี่ธาตุเลยเนี่ย ถ้าขึ้นใบเรียงขึ้นมาด้านบนเนี่ยนะคะ ก็จะมีทั้งสี่ธาตุที่อยู่ที่นี่เลยนะ ที่ ที่บอกนะ หนักแน่น แต่คุณน่ะ เขามองว่าคุณน่ะ ก็เป็นคนที่หนักแน่นคนหนึ่ง ที่เก่งนะ สามารถที่จะรับมือเขาได้อะ <laughs> แล้วก็เป็นคนที่มีเล่ห์เหลี่ยมมาก แต่เขาก็ไม่ได้ติดใจอะไรนะ เพราะว่าเขาก็เจอคนที่นุ่มนิ่มมา หรือเจอคนที่เหมือนแบบเหลี่ยมเยอะมากกว่านี้ หรือ ไอ้ที่เหลี่ยมเยอะก็คือคุณน่ะ เป็นคนที่ทันเขา เขาก็บอกว่าเออมีเล่ห์เหลี่ยมดีไว้เออ อยู่ด้วยแล้วไม่เหงาดีอะไรแบบเนี้ย นะคะ คนคนนี้จะงี่เง่ามาก เวลาถ้าเขาแบบ ทำอะไรไม่ได้อย่างใจ ก็จะมี แรงหึง เออ ประชดประชันบ้างอะไรเงี้ย ในชั่วโมงนี้หรือตอนเนี้ย เวลาเนี้ย ตัวเขาเองก็ ทำงานไหม เร่งรีบ นอนน้อยนะ นอนพักน้อยนะคนเนี้ย เออ พักน้อย นอนน้อย แล้วก็ มีอุปสรรคหรือปัญหาบางอย่างที่เขาต้องวนเวียนที่ต้องรับผิดชอบอยู่ในองค์กรเขาอะ เขากับคุณเนี่ย เจอกันน้อยนะ หรือคุยกันน้อยนะช่วงนี้นะ เหมือนต่างคนต่างใช้ชีวิตกันอยู่ไหม เออ แล้วยิ่งอารมณ์เขาเป็นแบบนี้คุณก็ไม่อยากเข้าใกล้เขา คุณอยากให้เขาอะจัดสรรบริหารเวลาของเขาก่อนใช่ไหม แต่เขาดูแล้วนะ มีถ้วยขึ้น นะ คิดถึงมากเลยนะ เออ คิดถึงมาก แล้วก็ ต้องการอยากจะคุยกับคุณให้คุณอะได้เข้าใจในมุมที่เขาเป็น หรือใน part ที่เขาเป็น นะคะ เขาต้องการ ความเข้าใจ อ่า จากคุณ จากคนใกล้ชิด หรือคนใกล้ตัวเขาเนี่ยนะคะ เป็น part แบบนี้นะ เขาต้องการความจริงจัง ความจริงใจจากคนที่รู้ใจ เขาต้องการคนที่มา support ในความรู้สึกเขาได้ เขาต้องการ คนที่ รู้ว่าตัวเขาณเวลานี้เขาเป็นยังไง นะคะ เพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยมีหลายๆอย่างเลยที่ คือมันเหมือนต้องเป็นเวอร์ชั่นที่ปล่อยวางไหม วางเฉยนิ่งเฉยอะไรแบบเนี้ย นะคะ ตัวเขานะ เออ นะ วุ่นวายกับชีวิตคนอื่นไม่ได้ <laughs> ก็ต้องวุ่นวายกับชีวิตคุณนี่แหละ เอาแต่ใจมากนะ เหงาเหมือนกันไหมเออเหงานะ กลัวหวาดระแวง ช่วงนี้คุณกับเขาจะมีปัดปะกันบ่อยเนาะ มีความหึงหวงกันเกิดขึ้นนะ เออ คุณจะพบเจอ ผู้คนเยอะนิดนึง เนื้อหอมนิดนึงอะนะ แล้วเขาก็ไม่เบา ก็จะมีคารมกันเกิดขึ้น เล็กน้อยถึงปานกลางไหม หรือมีตะขิดตะขวงใจกันนะคะ เนี่ยคนเนี้ยยิ่งเป็นคน เอ่อ คุยแบบ อีโก้เยอะแบบนี้อยู่แล้วด้วยอะ มันฉะนั้นแน่นอนค่ะ การที่เขาเป็นแบบนี้มันก็เกิดจากความรู้สึกที่ เขาก็ต้องการคนคนที่จะ support เขา แล้วเขาก็ต้องการคนที่ เขาก็กลัวเนาะว่าถ้า ถ้าคุณไม่ไม่ชอบเขาหรือคุณไม่รักเขาเนี่ย เออ ปัญหามันจะเกิดขึ้นกับตัวเขา เพราะตอนเนี้ยบอกได้เลยว่าเขาเกลียดหรือเขา ไม่ได้มีใครเลยนะคะ เขาไม่ได้มีใครเขา ไม่ได้ต้องการที่จะให้ใครเข้ามาในชีวิตเขาณตอนนี้นะคะ ตัวเขารู้ดีว่าเขาต้องการหรือต้องทำอะไร นะ เขารู้ดีว่าตัวเขาต้องทำอะไร เพราะเขาเขารู้สึกเบื่อนะ แล้วเขาก็รู้สึกเหนื่อย เขาไม่ได้ต้องการให้ใคร เข้ามากับกับชีวิตเขาเยอะนะคะ เขาไม่ได้ต้องการแบบไม่ได้เป็นมุมเป็นฟิลที่ให้ใครเข้ามาในชีวิตเขาหรือ ไม่ได้ต้องการให้ใครมายุ่งวุ่นวาย นะคะ เขามีความฝันหรือมีสิ่งที่ต้องทำอีกเยอะมาก นะ เขาถ้าเขาจะเปิดใจจริงๆอ่ะ เขาเปิดใจให้ แค่คนคนเดียวหรือคนที่เขารู้สึกว่าเออคนนี้คือคนที่ใช่สำหรับเขานะคะอืม นะคะ คือ คนที่ใช่สำหรับเขา แล้วเขาก็รู้แน่นอนว่า ตอนนี้สิ่งที่เขากำลังทำอยู่อ่ะ มันคือ สิ่งที่เขาตามหามาตลอด คุณคือคนที่เขาต้องการจริงๆนะ คือตอนนี้บอกได้เลยว่าเขาคิดถึง เขาคิดถึงและต้องการอยากพบเจอคุณ อยากคุยอยากเจรจา หรืออยากพูดความในใจสานสัมพันธ์ให้เข้าใจ ในมุมบางมุมที่เป็นนะคะ ในสิ่งที่เป็น หรืออีกมุมหนึ่งที่มันสะท้อนกลับ นะคะ เป็นในรูปแบบแบบนี้แล้ว ไอ้มุมบางมุมที่เกิดขึ้นเนี่ย มันเป็นมุมของ ใน part ที่ คนที่มี ความสดใส ความร่าเริง ความสนุกสนานหรือ energy นะคะ ที่ มีพลังงานของ คนจิตใจดีนะคะ นี่คือตัวคุณที่เขามองอะ แล้วก็คุณเป็นคนแข็งแกร่งมากๆนะคะ เขาส่องคุณอยู่ตลอด แล้วคุณก็กำลังส่องเขาใช่ไหม ส่องความรู้สึกของคนงี่เง่า ก็คือคนนี้นะ ถ้าเขาจะงี่เง่าจริงๆอ่ะ เขาก็มีมาตรฐานของเขานะ เขาจะงี่เง่าได้ ก็ต่อเมื่อความรู้สึกของเขาอ่ะ มัน รู้สึกดีกับคุณหรือความรู้สึกให้ไปแล้ว คนคนนี้เป็นคนที่เย่อหยิ่งนะ บอกได้เลยว่า เป็นคนที่เย่อหยิ่ง ไม่ได้ให้ใจใครง่ายๆ ฉะนั้นแน่นอนค่ะ การที่เขาไม่ได้ให้ใจง่ายๆ ก็ไม่ได้ แปลว่าตัวเขาเองอ่ะ จะเปิดใจให้ใครง่ายๆ เพราะเขาได้เรียนรู้ถึง ความรักที่มันไม่ได้สมหวังมา แล้วก็มีคนเข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์ แล้วก็ทำให้เขารู้สึกดี แล้วเขาเจอ พอเจอเขาเจอสิ่งไม่ดีใช่ไหม เขาก็เลยบอก ตัวเองไว้ไม่ให้เกิดเหตุการณ์ที่มันแย่ๆ อีกกับชีวิตเขา และบอกได้เลยว่าตัวเขาอะ ได้เรียนรู้ ถึงธรรมชาติ ได้เรียนรู้ถึงบางสิ่งที่เกิดขึ้น ได้เรียนรู้ถึง เอ่อ ปัญหาหรืออุปสรรคที่เจอ ได้เรียนรู้ถึงหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง เขาพบเจอคุณอะ เขาก็รู้ว่ามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ มันต้องมีเบื้องบนใช่ไหม เรื่อง เรื่องสายดู เอ่อ ดูดวง เรื่องเชื่อเรื่องมูอะไรอย่างเงี้ย เขาก็ อธิษฐานขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าถ้าเขาเจอคนดีๆ เขาจะรักษาไว้ เพราะก่อนหน้านั้นก็ทำแต่งาน หาแต่เงิน งก คือก็เป็น The Emperor เนาะ ก็ถูกอบรมปลูกฝังเลี้ยงดูมาด้วยลักษณะแบบนี้ เขาก็เลยรู้สึกว่าเขาจะต้องมีงานมาดนะคะ แล้วก็ ต้องอยู่ คือเอาจริงๆอะ ตัวเขาเองอะจะต้องมีมุมที่มันเหมือนแบบเข้าใจนะคะ เข้าใจกับตัวเองหรือเข้าใจในหลายๆเรื่อง เขาได้เรียนรู้ ถึงความรักอันแท้จริง เขาได้เรียนรู้ถึงธรรมชาติ เขาได้เรียนรู้ถึงความขัดแย้ง อ่า ความรู้สึกที่มันอยู่เบื้องลึกในใจลึกๆอะ จริงๆแล้วเขาเป็นคนใจดี และเป็นคนน่ารักนะ แต่อุปสรรคหรือปัญหาที่เขาเคยเจอมาอะไรเงี้ย เขาก็เลย อ่า ไม่ได้เปิดให้ใครได้รับรู้มาก ซึ่งเขามีปมทางในใจของเขาอยู่แล้วอะค่ะ นะคะ คนงี่เง่าเอาแต่ใจคนเนี้ยนะคะ บอกได้เลยว่าตัวเขาจริงๆอะเขาถูกใจคุณมากๆนะ เพราะคุณน่ะเป็นแรง support หรือแรงบันดาลใจให้กับเขา ถึงแม้เขาจะรู้ตัวว่าคุณกับเขา ถึงขั้นไหนอยู่กันแบบไหน หรือให้ใจกันได้แค่ไหนประมาณไหน แต่ตัวเขาไม่ไม่ได้มีใครเกิดขึ้น เขากลับมีความรู้สึก พุ่งทะยานของความรักอะ ในใจเขาเหมือนแบบอืม มีคุณอยู่ตรงนั้นอะ แล้วก็มีแรงคิดถึงอยู่ตรงนั้น นะคะ น้อยมากที่นานมามามากแล้วอะที่เขาจะรู้สึก หรือ มี เอฟเฟกต์ทางด้านเรื่องความรักแบบนี้กับใคร นะคะทำแต่งานเดินทาง หาแต่เงินดูแลแต่คนอื่นไม่ได้มีความสุขหรือไม่ได้มีเวลาเป็นของตัวเอง เออแต่วันนี้ ทุกอย่างอะไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งหน้าที่เงิน ยศถาบรรดาศักดิ์หรือโบนัสหรืออะไรก็ตามคือเขาได้ครบแล้วอะค่ะเขาได้ครบเขาได้ เหมือนตัวเขาเองก็ได้มี อะไรที่มันเป็นเหมือนแบบ ก้าวไปข้างหน้าแล้วอะ แล้วบอกได้เลยว่าตัวเขานะ อะไร ไม่สำคัญเท่าตัวเขาเลย ตัวเขาอะรู้ดีว่าตัวเขาจะเป็นยังไง นะคะ ตัวเขา รู้ดีว่าตัวเขาจะเป็นยังไงและตัวเขาก็รู้ว่าตัวเขาอะ อยู่ยังไงเขาไม่อธิบายให้กับคนที่พูดไร้สาระหรือเข้าใจเขาผิด เขาเป็นคนกวนๆ หรือแม้กระทั่งคุณเหมือนกันบางทีถ้าไม่เข้าใจเขาเขาจะไม่พูดเลย โอ้แล้วเป็นคนคิดลบไว้ก่อนตลอดเลยนะคะก่อนหน้านี้นะเขาจะคิดลบ เขาจะไม่ได้ให้ใจใครง่ายๆเพราะเขาอะบอกแล้วว่าคนคนนี้นะ ไม่ได้มีเล่ห์เหลี่ยมอะไรหรอกเป็นคนตรงๆพูดตรงคำพูดบางคำพูดนะทำให้คนเข้าใจผิดเขาได้ นะคะแล้วคุณก็รู้ว่าเออถ้าเขาพูดแบบนี้ไปตลอดอะ เขาก็จะแลดูไม่น่ารักเป็นคนที่ ไม่อยากจะมีใครเข้าใกล้เขาคุณก็เลยอยากจะ พูดอยากจะอธิบายให้เขาฟังแต่บางทีมันเขาก็ไม่ได้ฟังอะไรคุณมาก อันนี้ก็เข้าใจใน part ที่เป็นเพราะว่า คุณต้องเข้าใจว่าบางทีอ่ะเขาเกิดมาในครอบครัวในสังคมสภาพแวดล้อมที่เขาเป็นเนาะมันก็เป็นนิสัยที่เฉลียวแล้วเป็นคนที่โอ้มีเสน่ห์ เนี่ยนะมีเสน่ห์มากๆมีลูกน้องและบริวารเยอะ นักเดินทางตัวยงนะทำงาน ชีพจรรองเท้านะคะไม่ได้อยู่กับที่หรอกนะ เออถึงว่าทำไมคุณถึง <laughs> อยู่กับคนแบบนี้ได้มีเสน่ห์หรือชาริออตก็คือ มีรถม้าคู่ใจมีบริวาร มีเป็นคนที่แก้ไขสถานการณ์ได้นะคะได้ดีนะคะเออ นะแล้วก็เป็นอ่ะมีเสน่ห์ไม่พอเป็นคนที่จิตใจดีด้วยปากร้ายใจดีนะคนคนนี้อืมปากร้ายใจดีเออนะคะฉะนั้น คุณก็จะมองเห็นนะคะ ถึงได้บอกไง เขามองเห็นคุณ คุณมองเห็นเขา คุณอะรู้ใจเขา และเขาก็รู้ใจคุณ เขารู้ว่าคุณต้องต้องการหรือไม่ต้องการอะไร เขารู้ว่าตัวเขาต้องการหรือไม่ต้องการอะไร ฉะนั้นแน่นอนค่ะ การที่คุณสองคนรู้ใจกัน มันก็เป็นเรื่องดีนะคะ เรื่องดีมาก ระหว่างคุณก็ระหว่างเขาด้วยนะคะ มันเป็นเรื่องดี มันเป็นสิ่งที่ เขาเองก็รอคอยแบบนี้มานานเหมือนกัน วนเวียนอยู่อย่างเงี้ย ต้องการความรัก ต้องการคนเข้าใจ ทำไมตอนนี้เขาช่วงนี้งี่เง่าเพราะเขาหึงนะคะ เขาหึง เขามีอารมณ์ฟีลแบบเนี่ยเห็นไหม ทำงานแล้วก็เหมือนคุณก็ไม่ได้สนใจเขา เหมือนเรียกร้องความสนใจเก่งอะไรเก่ง ฉะนั้นคนนี้บอกได้เลยว่าส่องความรู้สึกของคนงี่เง่าตอนนี้เขาคิดถึงคุณมากนะคะ และเขาก็ต้องการที่อยากให้คุณเข้าใจเขา ให้คุณทักทายเขา พูดกับเขา The Magician ใจเขาตอนนี้มันปักธงไว้ที่คุณละ ไม่ได้มีใครนะคะ ความรู้สึกของเขาที่มันเต็มเปี่ยมเต็มอิ่มตอนนี้เขารู้สึกว่าเออเฮ้ยมันเป็นความรู้สึกดีมากๆนะ เป็นความรู้สึกของของของคนอะที่ที่ต้องการมีความรักจริงๆ อยากปรับปรุงแก้ไขแต่มีฟอร์มฟอร์มมีมาด <laughs> เป็นคนที่ฟอร์มและมาด แต่เขาก็จะยอมใครไม่ได้แล้วเขาก็ยอมคุณคนเดียวนี่แหละค่ะ เขารู้ว่าใจเขาอยู่ที่คุณ ไม่ได้ต้องการที่จะไปไหน แล้วก็ไม่ได้ต้องการที่จะให้ใครเข้ามาวุ่นวายกับตัวเขา วันนี้เป็นพลังงานภาพรวมของคุณกับเขานะคะ ส่องความรู้สึกของคนงี่เง่าในตอนนี้ ซึ่งเขากำลังจะงี่เง่าในใจเขากับคุณเลยค่ะ เขาต้องการเรียกร้องความสนใจจากคุณ และเขาอยากให้คุณทักทายไปค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะทุกคน ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ แล้วก็มีรอยยิ้มนะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคน